สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Buffalo Instrument วันนี้ เรามาเจาะลึกกัน เรื่องของ Material หรือเนื้อวัสดุของ Dripper
อืม
สังเกตดูนะครับ ตัวที่วางอยู่ข้างหน้าที่เพื่อนๆเห็นอยู่ มันคือ shape ของ shape dripper ของ Hario นะฮะ V60 นะครับ Hario V60 เป็น dripper ที่ค่อนข้าง ยอดนิยมใช้กันเยอะมาก ใครๆก็ใช้
อืม
นะฮะ แต่ทีนี้เนี่ย เราจะสังเกตเห็นเลยว่า dripper บนโลกเรานอกจาก Hario แล้วเนี่ย ก็มีตัวอื่นอีกนะครับที่ทำมาเนี่ย วัสดุแตกต่างกันเยอะแยะเลย นะมีทั้ง พลาสติก มีทั้ง แก้ว
แก้ว
นะฮะ มีทั้ง เซรามิก
แม่เสียงเพราะหน้านี้
เสียงเพราะนะ แล้วก็มีทั้งสแตนเลสครับ แม่งเคาะกะละมังเลย แต่ว่าตัวนี้เคลือบสีนะ เคลือบสีเนี่ยคิดดูครับ
อืม
ทีนี้มีใครรู้ไหมครับว่าเอ๊ะแล้ว dripper เนี่ย วัสดุที่แตกต่างกันอ่ะ ใช้อันไหนดี
อืม อันไหนดีกว่า
ใช้ไหนดีกว่า นั่นสิ เราจะรู้ได้ไง เราจะใช้ปัจจัยอะไร เราก็ใช้มาตรฐานในสิ่งที่เราเรียนรู้มาตามมาตรฐาน SCA SCA บอกว่าเวลาเราสกัดกาแฟใน dripper เนี่ย อุณหภูมิในการสกัดคือ
93 องศา
93 องศาซีเซลเซียส ควรจะอยู่ค่าที่ประมาณนี้ กาแฟที่คุณได้จะมีรสชาติ
สวิตเนต
sweetness จะสูงที่สุด โอเคครับ
ใช่
ทีนี้ แล้ว พวกนี้มันจะทำได้ดีหรือเปล่านะฮะ เพราะฉะนั้น วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า dripper แต่ละแบบเนี่ย การเก็บอุณหภูมิ
อืม
นะฮะ เวลาเทไปแล้วเวลาสกัดไปแล้วปุ๊บเนี่ย อุณหภูมิใน dripper เนี่ย มันส่งผลเป็นยังไงอะไรยังไงบ้าง
อืม
เดี๋ยวเรามาดูกัน เราไปที่แลบเลย
โอเค
เดี๋ยวนะครับ ก่อนไปที่แลบเราลืมพูดเรื่องนึงไปสำคัญมากก็คือ มันเป็นทฤษฎีนะครับ
ครับ
เราจะรู้ได้ไงว่าตัวเนี้ย มันสามารถที่จะทำให้เวลา drip เนี่ย มันทำอุณหภูมิ 93 องศาได้ดีจริง
อืม
นะฮะ ทีนี้ ก่อนที่จะไปดูผลการทดลองเนี่ย เรามาว่ากันด้วยเรื่องทฤษฎีก่อนนะฮะ ทฤษฎีเรื่องคือเรื่องของ material แต่ละตัวเนี่ย ตัวนี้เป็นพลาสติก เป็นแก้ว เป็นเซรามิก เป็นโลหะสแตนเลส
สแตนเลส
นะครับ ตัวไหนมันจะเก็บอุณหภูมิได้ดีนะฮะ มันก็ต้องมาดูค่าตัวแปรตัวหนึ่งที่ชื่อว่า thermal
Thermal Conductivity
conductivity นะครับ ก็แปลว่าภาษาไทยว่าอะไรวะ
สัมประสิทธิ์การนำอุณหภูมิ
นะ พูดภาษาให้ง่ายให้เพื่อนๆฟังเลย Thermal conductivity คือการนำความร้อน ตัวไหนนำความร้อนได้เยอะ ก็แสดงว่าสูญเสียมันนำความร้อนได้เยอะ แสดงว่ามันไม่เก็บความร้อน
อืม
มันนำได้เยอะ
ใช่
นะ ถ้าเกิด thermal conductivity มันน้อย ก็แสดงว่ามันนำได้น้อย มันก็เก็บความร้อนได้ดีกว่า
อืม
นะครับ ทีนี้ถ้าเราไปเปิดค่าตารางของ material ของพลาสติก แก้ว เซรามิก สเตนเลสแล้วเนี่ย พลาสติกครับ มีค่า thermal conductivity ที่ต่ำที่สุด
อืม
คือมันตัวมันเองจะเก็บอุณหภูมิได้โคตรดีเลย
เป็นฉนวนเป็นฉนวน
นะครับ เป็นฉนวน มีความเป็นฉนวนสูงนะครับ รองลงมาเป็นแก้วครับ thermal conductivity ของแก้วเนี่ยจะสูงเพิ่มขึ้นมา แสดงว่า เมื่อโดนความร้อนไปแล้วเนี่ย การกระจายความร้อน การนำความร้อนให้มันถ่ายออกมาเนี่ย
อืม
แก้วมันจะสู้ตัวนี้ไม่ได้
ไม่ได้
นะฮะ ตัวนี้เขาเก็บได้ดีกว่า พลาสติกจะเก็บได้ดีกว่านะครับ รองลงมาก็คือเป็นเซรามิก นะครับ แล้วก็รองมานี่สเตนเลสรู้ๆกันเลยนะ เป็นเนื้อโลหะ มันก็ยิ่งถ่ายเทความร้อนได้ดีเลยโลหะนี่เราคุ้นเคยอยู่แล้วเรามั่นใจนะฮะ
อืม
ทีนี้ จากที่ได้รู้ conductivity ของแต่ละตัวเนี่ย thermal conductivity ของแต่ละตัวแล้วเนี่ยทำให้เราพอจะเดาได้ไหมว่าอะไรบ้าง ว่า dripper ตัวไหนมันจะคงอุณหภูมิได้ดี
ค่อนข้างจะดีสุด ก็น่าจะพลาสติกเนาะ
น่าจะพลาสติกเนาะแล้วก็ไล่เรียงลงมา
ใช่
อันนี้คือการสันนิษฐานของเรา แต่ว่าเดี๋ยวไปดู เวลาเราทำแลบจริง ๆ นะครับ เราจะ drip กาแฟจริง ๆ และจับอุณหภูมิตามจุดต่างๆนะครับ มีจุดอะไรบ้าง
อืม
1นะครับ เราจะจับ 1 น้ำอุณหภูมิในกาที่เราจะ drip
ว่าได้9.3 หรือเปล่า
93 องศาจริงหรือเปล่า 1 แล้วฮะ2เราจะเอา เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ มาติดที่ตัว dripper ครับ ให้สูงประมาณ 1 ใน 3 ของ dripper
อืม
นะครับ เพื่อที่จะดูว่าตัว dripper เนี้ยอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ จุดอุณหภูมิถัดไปก็คือ เป็นอุณหภูมิที่อยู่ในถ้วย dripper เลยใน dripper เลยว่า
อืมอุณหภูมิ อุณหภูมิของการสกัด
ใช่เวลาเราสกัดเนี่ยอุณหภูมิมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ จุดสุดท้ายที่เราจะวัดก็คือ จุดที่มันปล่อยน้ำลงมา
อืม
ห่างจากฐานเนี่ยสักประมาณ 1 เซน นะครับว่าอุณหภูมิของน้ำกาแฟที่สกัดได้เนี่ยมีอุณหภูมิเท่าไหร่ เราจะเห็นกันแบบชัดๆจะๆทุกขั้นตอนกระบวนการตั้งแต่น้ำอยู่ในกา
อืม
ยันไหลออกเข้าเซิร์ฟเวอร์ว่าอุณหภูมิมันเท่าไหร่นะครับ แล้วเราจะได้รู้พฤติกรรมว่า dripper แต่ละตัว ส่งผลยังไงบ้าง ไปที่แลบจริงๆแล้ว
โอเคไปกัน
โอเคนะครับ จาก ที่ตอนนี้เราเข้ามาที่แลบแล้ว
อ่าฮะ
เดี๋ยวเราจะทดสอบนะฮะ ก็คือใช้ Dripper V60 นะครับ ซึ่งไอ้ V60 เนี่ยมันจะเหมือนกันหมดเลย นะฮะ โครงสร้างมันจะเหมือนกันหมดเลย ตัวพื้นผิวตัวอะไรพวกนี้ ลายนูนต่างๆ มันจะเหมือนกัน แต่สิ่งที่แตกต่างกันเนี่ยก็คือ
วัสดุ
วัสดุนะครับ ตัวแรกนี้เป็นอะไรครับ คุณธนัท
พลาสติกนะครับพลาสติก
เป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกชนิดหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูชื่อที่เป็นทางการมาแล้ว
อ่าฮะ
นะครับ โอเค นะฮะทีนี้อีกตัวหนึ่งก็เป็นแก้วนะครับ
เป็นแก้ว
เป็นแก้วนะครับ ตัวที่3เนี่ยเป็นเซรามิก
หรือ porcelain นะครับ
คือชื่อทางการของมันคือ porcelain นะฮะชื่ออันแรกพลาสติกเนี่ยมันเรียกยากเราเลยไม่เรียก
porcelain Acrylonitrile-Styrene resin นะครับ
เราหาค่าไม่ได้เดี๋ยวเราขึ้นเป็นตารางให้แล้วกันโอเคนะแล้วตัวที่
ได้ได้
4 ตัวนี้เนี่ย เป็นสแตนเลส ไม่แน่ใจว่าเป็น 304 แต่หรือ 316 นะฮะแต่ปรากฏว่าค่า
อือหือ
thermal conductivity เนี่ยมัน 2 ตัวนี้มัน
ต่างกันน้อยมาก
ต่างกันจุดหนึ่งน้อยมาก
จุดหนึ่ง
นะฮะก็ถือว่าเท่ากัน หยิบมาค่าหนึ่งใช้ได้เลยแต่ว่าตัวนี้เป็นสเตนเลสที่เป็นทำสี
อืม
matte black
อืม
นะฮะแต่ว่าตัวนี้เป็นสเตนเลสล้วนไม่ได้ทำสี
มันวาวมันวาว
มันวาวนะฮะ ตัวนี้เนี่ย ค่า thermal conductivity เท่าไหร่ครับ
แป๊บ
เอาโพยไปดู
ขอดูโพยแป๊บ ตัวนี้ 0.1
01มันชื่ออะไรนะ ขออีกทีดิ
นะครับ Acrylonitrile-Styrene resin
โอเค ผมเรียกไม่ถูกนะฮะ ฟังคุณธนัทแล้วกัน
ครับ
ตัวนี้เนี่ย thermal conductivity ถ้าพูดง่ายๆพลาสติกพลาสติก
อ่ะพลาสติกดีกว่าง่ายๆดี
พลาสติก thermal conductivity มันต่ำที่สุดเลยคือ 0.1 หน่วยเป็นอะไรวะ
0.1
หน่วยไม่คุ้นเลยว่ะ
ไม่คุ้นเลย
W/MK นะฮะ W/MK
โอเค
อันนี้เด็กสายทางด้าน
Material Science ก็น่าจะคุ้นเคยอยู่
เด็กทางด้าน mechanical เนี่ยทางด้านพวกเครื่องกลนะก็จะรู้ดีนะพลังงานนะฮะ
อืมอืม
material ด้วย มันต่ำที่สุด แสดงว่ามันจะกักเก็บความ ผมแปลง่ายๆนะ ผมแปลง่ายๆเลย มันจะกักเก็บความร้อนได้ดีที่สุด
เป็นฉนวนไหมความหมาย
เป็นฉนวน เป็นฉนวน
เป็นฉนวน
นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาคุณเทลงไปปุ๊บเนี่ย ความร้อนเนี่ย หมายความว่ามันจะทำให้ความร้อน 93 องศาของคุณเนี่ย
อยู่ได้คงทนนาน
อยู่ได้คงทน drop ช้า อุณหภูมิ drop ช้าที่สุด
อืม
ถัดลงมานะฮะ เป็นแก้ว
แก้ว
ได้ยินเสียงป่ะไม่รู้ เท่าไหร่ เท่าไหร่ ค่า thermal conductivity
0.8
0.8นะฮะ
นะครับ 0.8
แสดงว่ามันจะกักเก็บอุณหภูมิไม่ดี แต่ว่ารองลงมาจากพลาสติก
พลาสติก
ตัวนี้เป็นเซรามิก เราทั่วไปจะคุ้นกันว่าเซรามิก แต่จริงๆ ตัวนี้คือเนื้อผมดูใน material มาแล้วนะ มันคือ porcelain นะครับ เนื้อ porcelain ค่า
1.5 ครับ 1.5 ตัวนี้
1.5 ก็ยังเก็บได้ดีอยู่นะ
อ่า
ถือว่าก็ยังเก็บได้ดีอยู่นะครับ นี่ถัดมาครับ สแตนเลสที่เป็นแบบ black กับสแตนเลสที่ไม่ได้ทำผิว อันนี้สแตนเลสทำผิว ผมไม่แน่ใจว่าการทำผิวมันเนี่ยจะมีการอะไรบ้างหรือเปล่า
ช่วยอะไรไหมเนาะ
นะ ซึ่ง 2 ตัวนี้เท่าไหร่
16.3
16.3 ตัวนี้ แต่ตัวนี้ทำสีไปปุ๊บมันจะเหลือเท่าไหร่ไม่รู้ แล้วอาจจะแบบไม่หนีกันเท่าไหร่ก็ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองกันให้รู้เลยแล้วว่าไอ้ทฤษฎีที่เราพูดกันเนี่ย
อืม
เรื่องของ thermal conductivity เนี่ย มันส่งผลต่อที่ผมพูดที่คุณธนัทบอกจริงหรือเปล่า เรามาลองของจริงกันนะครับ อันนี้เป็นกาแฟที่เราจะลองใช้กันนะครับ เป็นกาแฟจริง
โมซาร์ทหรือเปล่านั่นน่ะ
ไม่ใช่โมซาร์ท
ไม่ใช่โมซาร์ทใช่ไหม
ตัวนี้เป็นเอธิโอเปียเยกาเชฟ
เรียกกัน
คอนโกเดโบ Natural Process 001 เอ๊ะ Natural Process ป่ะไม่รู้
ชื่อดูสุ่ม เสี่ยง ชื่อดูสุ่มเสี่ยงมาก
โอ้โห นี่นะครับ ตามนี้เลย นะครับ คะแนน 87.75 นะครับ เกือบ 90 คะแนน
อืม
ถือว่ารสชาติดีเลยนะครับ เราเอาของดีมาเล่นกันเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาของห่วยๆมาใช้ drip นะครับ วิธีทดลองของเรานะฮะ ก็คือจะมีการวัดอุณหภูมินะฮะ อย่างแรกเลยจุดที่เราวัดมอนิเตอร์นะ ก็คือ ในน้ำเนี่ยฮะ ในกา นะฮะ จะมีปลายเซนเซอร์อยู่ เห็นปลายนะฮะ ปลายเซนเซอร์เนี้ย จะต้องอยู่ในกา นะครับ เพื่อที่จะวัดอุณหภูมิของน้ำที่จะใช้ drip นะครับ แล้วก็จากนั้นปุ๊บ นะฮะ เราจะมอนิเตอร์ในส่วนของอุณหภูมินะฮะ ตรงนี้ครับ
ด้านนอกของ Dripper
ข้างนอก ของ dripper นะฮะว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ และข้างใน dripper อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ
อืม
แล้วก็หลังจาก drip ไปเสร็จแล้วปุ๊บลงไปในเซิร์ฟเวอร์นะครับ มีเซ็นเซอร์อยู่อีกหนึ่งอัน
อืม
อยู่ในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมีอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ
อืม
ทั้งหมดนี้เราจะจับเวลาทำพร้อมกันเลย นะครับ เพื่อที่จะดูว่าอุณหภูมิเป็นยังไงบ้างนะครับ
อืม
แล้วก็อันนี้น่าจะมีโชว์ค่าได้ในตรงนี้เนาะ น่าจะเห็นเป็น guideline ในระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวก็ถ่ายเก็บไว้แต่ว่า
อ่ะ
ค่าในการวิเคราะห์อาจจะต้องเอามาลงข้อมูลใน Excel ในภายหลังแล้วก็มาเคลียร์ใหม่นะครับ
ในภายหลัง
แล้วทีนี้โปรโตคอลของเรานะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะใช้ ทุกอันเลยเนี่ย เราจะใช้ Comandante นะฮะ 20 คลิก
อืม
นะฮะ ใช้กาแฟ 16 กรัมนะครับ แล้วก็ ใช้อัตราส่วน 1:14 ผมไม่ใช้ 1:15 นะ เพราะว่าเอธิโอเปียมันจะแบบว่าเปรี้ยวๆ
อืม
ตัวเนี้ยลักษณะพวกธรรมชาติของพวกนี้มันจะออกเปรี้ยวเนี่ยผมอยากได้ body ที่มันแบบเข้มใหม่นิดนึง อยากให้มัน sweetness ออกมาอีกหน่อยนึง นะฮะ เดี๋ยวลองดูก็จะบดให้มันค่อนข้างจะหยาบหน่อยฮะ อยู่ที่ 20 คลิก แล้วก็ เดี๋ยวนี้จะสรุปให้อีกทีนะฮะ โปรโตคอลที่เราใช้ในรายละเอียด เดี๋ยวสรุปลงใน description ของคลิปนี้นะฮะ มีอะไรอีกวะ อ๋อ โอเค หลังจากที่เรา drip เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะฮะ เราก็จะพยายาม drip ลักษณะการ drip เนี่ย ผมจะเป็นคน drip เองนะครับ จะพยายามแบบว่า drip ให้สม่ำเสมอ
อืม
นะเพื่อให้เกิดการสกัดกาแฟสม่ำเสมอ ในช่วงเวลาที่เหมาะสมจนถึงน้ำหนักที่ต้องการ 1:14 หลังจากที่เรา drip ได้แล้วปุ๊บ เราจะมีการวัดค่า TDS อีกหนึ่งครั้ง อ่ะอันนี้เดี๋ยวเรายังไม่ได้คุยกันเลยว่า TDS คืออะไรคุณธนัทใช่ไหมเรายังไม่ได้คุยกันเนาะ
ยังเลยครับ
นะยังเนาะ TDS ก็คือเป็นการ วัดค่าครับว่าสิ่งที่กาแฟสกัดออกมาเนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับ ปกติเนี่ย มันจะอยู่ราวๆ 1.35 ถึง 1.4 นะฮะ ที่เรา ตามมาตรฐาน SCA ที่เรา drip ทั่วๆไปเนี่ย ให้อยู่ประมาณช่วงนี้รสชาติจะโอเคนะฮะ แต่ทีนี้ แล้วเราจะวัดไปทำไมล่ะ เราจะวัดไปเนี่ยก็คือ ประเด็นก็คือว่าเราต้องการที่จะพิสูจนะว่าผมเนี่ยคน drip เนี่ยสม่ำเสมอไหม ฮะเพื่อที่จะดูว่าเราโอเคไหมเพราะว่าเราคุมทุกอย่างเลย เราคุมอุณหภูมิน้ำเราคุมอะไรทุกอย่างเลย
อืม
เราเปลี่ยนแค่material ของ dripper นะฮะ แล้วก็ตัวแปรอีกสำคัญก็คือคน drip เนี่ยแหละ มันจะต้องนิ่งพอสมควรนะฮะ โดยการที่เดี๋ยวมาเช็คที่ result ของ TDS อีกทีหนึ่งว่าโอเคไหมเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย
อืม
เราก็จะเห็นเลยว่าพฤติกรรมของอุณหภูมิของ dripper แต่ละ material เป็นยังไง นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวมาเริ่มเลย ตอนนี้เริ่มต้มน้ำแล้วนะครับ หลังจากที่ set up ไป เท่าไหร่ครับคุณนัทรับกล้องต่อแล้วนะครับ
ครับ นะครับโปรโตคอลของเราก็คือว่าเดี๋ยวเราจะรอให้น้ำในกานะครับ ซึ่งก็เป็นสีแดงๆ อย่างที่พวกเราเห็นเนี่ย ต้มไปจนกระทั่งมันมีอุณหภูมิสูงเกินกว่า 93 นะครับ ไปสักนิดนึงสัก 95 แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราถึงค่อยเริ่มที่จะล้างนะครับ ล้างกระดาษแล้วก็ทำการปรับอุณหภูมิของตัว dripper นะครับ โอเค ใกล้แล้วเนาะ 92 แล้ว
แล้วสีเหลืองคืออะไรครับ
สีเหลืองอันนี้เป็นอุณหภูมิภายนอกของ dripper
ภายนอก dripper นะครับ
ครับ ส่วนสีเขียวเนี่ยเป็นอุณหภูมิภายในของ dripper
แล้ว ครับผม dripper ครับผม
แล้วก็สีม่วงเนี่ยเป็นอุณหภูมิภายในเซิร์ฟเวอร์
ภายในเซิร์ฟเวอร์เลยครับผม
ด้านล่าง ครับ
ผมจะล้างกระดาษสักประมาณ 200 ml แล้วกันครับ เพราะว่ากระดาษนี้เหี้ยมาก
ที่ต้องล้างเพราะว่ามันมีกลิ่นเนาะเป็น
มันมีกลิ่นครับ
กระดาษที่ไม่ได้ฟอกสีมา
คือ ประเด็นคือลืมเอากระดาษมาครับ
อันนี้วิ่งไปหาหน้าปากซอยนะครับ
แม่งเหี้ยจริงๆนะฮะ
ยังดีนะ
กลิ่นนี่อย่างจังไรเลยดูดิ
ที่ตอนเราล้างนี่เราก็จะใช้ปริมาณน้ำที่เท่ากันในทุกๆ dripper นะครับเพื่อจะให้ได้
ผมจะใช้ 300 นะครับ
pattern ของอุณหภูมิที่เหมือนกัน
โอ้โหภายนอก dripper 55 นะครับ ภายใน 69
สังเกต ภายนอก 50 กว่าแล้วเห็นไหม
57 ครับ
ก็ไม่ต่างกันมากเนาะภายในกับภายนอก
โอเค
นะครับ ส่วนในเซิร์ฟเวอร์อันนี้แน่นอนอยู่แล้วอุณหภูมิจะสูงนิดนึง แล้วก็โอเคในกานี่ 95 อยู่ เดี๋ยวเราจะรอให้มันไปในอุณหภูมิ 93
โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะเทน้ำทิ้งก่อน ผมจะเทน้ำทิ้งก่อนนะครับ
ครับ ในระหว่างนี้จะเห็นว่าอุณหภูมิภายในกาที่เราเห็นเป็นสีแดงๆเนี่ย
โอ้เป็นการ drip ที่เหนื่อยเหี้ยๆเลยครับ
เริ่ม drop ลงมาแล้ว นะครับ ในระหว่างนี้
เป็นการ drip ที่เหนื่อยมากนะครับ เพราะมันมีเซ็นเซอร์โยงไปหมดเลย ชีวิตกูลำบากมากเลยครับ โอ้โห เดี๋ยวผมจะเริ่มเติมกาแฟเตรียมรอไว้เลยนะฮะ
เติมไว้ก่อน
รอ 93 อ่ะ ใกล้ 93 อ่ะ
อีก 0.85 เหลืออีก 0.5 นะครับ ใกล้แล้ว
โอเคครับเรียบดีครับโอเคครับไม่น่ามีอะไรมาก ปรับพื้นผิวหน่อยฮะให้มัน กาแฟ 16 กรัมนะฮะเดี๋ยวจะ pre-infuse ที่ 30 กรัมก่อนเนาะ
อือฮึ
30 เลยนะฮะเพื่อความชัวร์เอา 30 เลย
เริ่มเลยครับ 93 แล้ว
ได้อย่างได้แล้วครับเอาเลยนะ
ได้เลย
เดี๋ยวนะครับจับเวลา ระหว่างรอเนี่ยเห็นไหมฮะ อุณหภูมิเนี่ยมันเริ่ม drop ไปละเหลือ 92 แล้วเนาะนี่คือพฤติกรรมนะ
ลองดูในครับ ในกราฟเห็นไหม ในแต่ละตำแหน่งนะครับ ถ้าพวกเราได้ลองดู
ผมเริ่ม drip แล้วนะครับ
ใน เริ่มได้เลย ดริฟเลย
ครับผม drip แล้วครับผม30 วิผมก็ drip แล้วครับผมจะค่อยๆประคองน้ำไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าต้องการให้การ drip เนี่ยมีการสกัดขึ้นสม่ำเสมอนะครับ
พวกเราลองดูนะครับ เหลืองๆ อันนี้เป็นขอบภายนอก dripper เขียวๆ อันนี้เป็นภายใน dripper นะครับ สีม่วงๆ อันนั้นเป็นอุณหภูมิของ เซิร์ฟเวอร์นะครับ ภายใน
เท่าไหร่
224
224โอเค
จบแล้ว
จบแล้วครับ2 นาที 40
โอเค อ๋อนี่กำลังชิมแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่เดี๋ยวจะ เตรียมไว้วัด TDS หน่อย
โอเค วัด TDS เนาะ โอเค ตอนนี้เราวัด TDS นะครับ เพื่อดูซิว่า ปริมาณสารแขวนลอยในสารสกัดที่ได้มาจากกาแฟเนี่ยมันจะ เป็นไปตามมาตรฐานของ SCA หรือเปล่า
warm เย็นหน่อย เพราะว่าตอนเวลาใช้เครื่องมือวัดพวกนี้ฮะมัน depend on อุณหภูมิด้วย เวลาคือ มันจะอุปกรณ์ไม่ว่าจะวัดอะไรนะฮะในงานวิศวกรรม pressure temp flow อะไรต่างๆเนี่ยถ้าอุปกรณ์การวัดที่ดีเนี่ยมันต้องมีการ compensate เรื่องของอุณหภูมิเพราะว่าอุณหภูมิมันเอฟเฟกกับทุกเรื่องนะครับตัวนี้ก็เหมือนกัน เขาทำมาเนี่ยถ้าเราสังเกตเห็นนะฮะมันจะเป็น chamber มันจะเป็นจะเรียก chamber ดีไหมวะไม่เป็นแอ่งอ่ะเป็นแอ่งนะฮะ
Chamber ก็ได้
chamber ตรงนี้เป็นสเตนเลสนะครับทำไมต้องเป็นสเตนเลสครับเพราะว่า ต้องการให้ maintain เรื่องอุณหภูมิคือ ให้แม่งกระจายตัวดีๆนะฮะแล้วก็ ให้มัน equilibrium ดีๆนะครับ พออุณหภูมินิ่งๆปุ๊บเนี่ยเราก็จะวัดค่าดูว่าเป็น ผมจะวัดประมาณสัก3ครั้งนะครับ
มีคนสงสัยว่าทำไมต้องวัด3ครั้งครับคุณสมพร
คุณธนัทน่าจะตอบได้ดี
<laughs> คือโดยปกติในการวัดของเรานะครับ เราอาจจะต้องมีการทำเขาเรียกว่า check repeat เนาะ
ครับ
เพื่อดูในเรื่องของความทวนซ้ำได้ คือถ้าเราวัดครั้งเดียวบางทีในผลการวัดของเราเนี่ยมันอาจจะมีความเขาเรียกว่ากระจัดกระจายไม่เกาะกลุ่มเนาะเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องลองวัดซ้ำดู
ครับลองกันต่อนะฮะตัวเซรามิกครับ รายละเอียดในการลองอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูครบทุกอันนะฮะ แต่ว่าให้เห็นว่าทำทุกอันจริงๆนะฮะ ไม่ต้องกลัว
เริ่ม อุณหภูมิ 93
เอาละครับ อันนี้เป็น dripper แก้วนะครับ เป็น dripper แก้ว ครับ ฝากคุณธนัทต่อครับ
โอเค อันนี้ก็เป็นในส่วนของ Dripper สเตนเลส
ประมาณ 2 นาทีครึ่งครับ จบประมาณ 2 นาทีครึ่ง
2 นาทีครึ่งนะครับระยะเวลาก็ไม่ได้แตกต่างกันในแต่ละประเภทเลย 3 อันแรกนี่เราใช้เวลาประมาณ 2 นาทีกับ 40 วินาที ในส่วนของสเตนเลสนะครับ อันนี้ใช้เวลาประมาณ 2 นาทีครึ่ง นะครับ เดี๋ยวก็เอาไปสู่กระบวนการในการวัด TDS กันต่อนะครับ
TDS ครับ
แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาสรุป ให้เพื่อนๆได้ดูข้อมูลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นสเตนเลสเหมือนกัน แต่เป็นสีดำทั้งด้านในและด้านนอก แถมราคาสูงกว่าด้วย
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันน่าจะมีอะไรดีกว่ากัน นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูที่ รูปแบบของอุณหภูมิดูก็อาจจะพอสรุปได้ เดี๋ยวต้องเอากราฟมาวิเคราะห์ดู
เฮ้ย เออ
เอากราฟมาวิเคราะห์ดู
คือที่เราคาดเดาไว้มันเป็นแบบนึง ที่เราคาดเดาไว้นะโอ้โหแม่งเราแม่งแบบ คิดว่าน่าจะอย่างนั้นแต่พอทำผลทดลองมาจริงๆไอ้เหี้ยตอนนี้งงหมดเลย สับสนหมดเลย สับสนมาก เดี๋ยววัด TDS ก่อน
โอเค
มึน
วัด TDS ก่อนนะครับ